ต้นหูกวาง ต้นไม้ประจำจังหวัดตราด จังหวัดตราด เป็นจังหวัดที่มีแผ่นดินและผืนน้ำ ประกอบด้วยเทือกเขาสูง อุดมด้วยป่าเบญจพรรณ ป่าดิบ และป่าชายฝั่งทะเล ต้นไม้ประจำจังหวัดตราด คือต้นหูกวาง ซึ่งเป็นชื่อเรียกทางภาคกลาง ส่วนถิ่นอื่นมีชื่อเรียกต่างกันไป เช่นที่พิษณุโลกและสตูล เรียกตาปัง ที่ตรัง เรียกตัดบือ ตัดมือ ที่สุราษฎร์ธานี เรียกหลุมปัง ที่นราธิวาสและนครศรีธรรมราช เรียกโดน ต้นหูกวาง เป็นต้นไม้ยืนต้นประเภทผลัดใบขนาดใหญ่ สูง สิบถึงสามสิบห้า เมตร มักขึ้นตามโขดหินริมทะเล หรือบริเวณชายหาด กิ่งแตกรอบลำต้นตามแนวนอนเป็นชั้นๆคล้ายฉัตร เรือนยอดแผ่กว้างในแนวราบ ใบเป็นใบเดี่ยวรูปไข่กลับ ออกเวียนสลับถี่ เนื้อใบหนา ปลายใบแหลมเป็นติ่งสั้น โคนใบสอบแคบเว้า ดอกมีขนาดเล็กสีขาวนวล ออกเป็นช่อตามง่ามหรือซอกใบ มีลักษณะเป็นแท่งยาว ออกดอกปีละสองครั้ง ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายน และระหว่างเดือนสิงหาคมถึงเดือนตุลาคม ผลเป็นรูปไข่ หรือรูปรีป้อมๆค่อนข้างแบน ผลสีเขียว เมื่อแก่มีสีแดงเหลือง เมื่อแห้งสีดำคล้ำ มีการขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ด ซึ่งเจริญเติบโตได้ดีในสภาพดินร่วนปนทราย และดินที่มีการระบายน้ำได้ดี ประโยชน์ทั่วไป เนื้อไม้ นิยมนำไปใช้ในการก่อสร้าง เปลือก ใช้ย้อมกระดาษที่ทำสมุดไทยและทำหมึก ประโยชน์ทางยา เปลือกมีรสฝาด ต้มดื่มแก้ท้องเสีย ใบใช้แก้โรคไขข้ออักเสบ ขับเหงื่อ แก้ทอนซิลอักเสบ โรคตับ โรคทางเดินอาหาร ทั้งต้นเป็นยาสมาน แก้ไข้ แก้ท้องร่วง เป็นบิด